สวัสดีครับ ผมเซลนบจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 29 ตุลา 2565 นะครับ ก็ภารกิจวันนี้ก็เช่นเดิมครับ ปล่อยรถ คันนี้ สีใหม่ล่าสุดเลย 4 ประตู Highlander 1.9 เกียร์ธรรมดานะฮะสำหรับคันนี้ สีใหม่สีเทาแลมโบ 957,000 บาท วันนี้ปล่อย X Series อีกแล้ว แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะฮะ สไตล์การตกแต่งของลูกค้าท่านนี้ก็ตกแต่งสไตล์เดิมๆนะฮะ ติดตั้งอุปกรณ์ทั่วๆไป มีการติดเบ้าต่างๆนะฮะ ฟิล์มกรองแสง ชุดคิ้วกันสาด แล้วก็ที่สำคัญเช่นเดิมนะฮะสำหรับรถคันนี้ มีการติดตั้งตัวล็อกฝาท้าย นี่กันไฟท้ายหาย เป็นแบบล็อกเบานะครับ เช่นเดิมนี่นะครับ ปลอดภัยไปอีกชั้นหนึ่งสำหรับ ไฟท้ายของรถเรานะฮะ ก็ราคาชุดนี้ก็10,000 กว่าบาท ยังไงก็ ติดตั้งเพิ่มเติมไว้นิดนึงนะฮะสำหรับตัวล็อกฝาท้าย สีใหม่สีเทาแลมโบนะฮะ 957,000 บาทสำหรับรุ่นใหม่ รุ่นปี 2023 ออปชั่นภายในก็เหมือนเดิมนะฮะตามที่เคยรีวิวไว้ เพิ่มเติมตัวเบาะคูแม็กนะฮะเบาะที่ลดการสะสมของความร้อน ราคาปรับขึ้นมา 5,000 บาทจากรุ่นปี 2022 นะครับ ได้เบาะคูแม็กได้สเกิร์ตทางด้านหน้าดีไซน์ใหม่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านลูกค้า ที่ออกรถไปที่ผ่านๆมานะครับ จองรถรุ่นที่แล้วไว้รุ่นปี 2022 เปลี่ยนมาเป็นรุ่นใหม่ 2023 ราคาเพิ่มมา 5,000 บาท ได้เบาะคูแม็ก ได้สเกิร์ตด้านหน้าใหม่นะฮะ นี่เดี๋ยวรอลูกค้ามานะฮะ ก็ เป็นวันดีๆสำหรับลูกค้าท่านนี้ ก็เหมือนเดิมครับ ลูกค้าท่านนี้ก็จองรุ่นที่แล้วนะฮะ รุ่นปี 2022 ไว้ แต่ว่าเป็นสีดำ ทีนี้พอรุ่นใหม่ มีรถเข้ามาเพิ่มสีนี้มาโดนใจเลย เปลี่ยนเป็นสีเทาแลมโบดีกว่า โอเค จัดให้ครับ คันแรกของโชว์รูมเลยสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวทำความสะอาดรถสักครู่นะครับ เจ้าของรถเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ วันนี้ปล่อยสีเทาทั้งนั้นเลย 4 คัน สีเทาทั้งหมดเลย เทาแลมโบใหม่ คันนี้ X Series Auto นะ สีเทาตัวนี้ Highlander Z O Z นี่สีเทา ตัวเตี้ย Z ของเรา X Series เกียร์ธรรมดา คุณศักดาไหว้ก่อนได้เลย ล็อกฝาท้ายนะเนี่ยเดี๋ยวคุณศักดากดล็อกรีโมทหน่อย ล็อกรถ เนี่ยเราเปิดแมวนะ อันนี้ล็อกฝาท้ายเรียบร้อย ไหว้รถอะไรกันก่อนได้เลย สีเทาแลมโบเกียร์ธรรมดาคันแรกของโชว์รูมนะครับ 957,000 บาท ก็เป็นสิริมงคลสักนิดนึงนะครับ แล้วแต่ความเชื่อของเราเลย ยังไงรถคันนี้ก็เหมือนไปเป็นสมาชิกของเราแล้ว เอาฤกษ์เอาชัยสักนิดนึง ไปที่รถได้เลย เอาอะไรวางไหมคุณศักดาหรือว่าเอาวางบนฝากระโปรงก็ได้วางบนผ้านั่นแหละ ใช่ครับผมนั่นแหละ ป้ายแดงของโชว์รูมเราเป็นป้ายแท้นะครับ ถ้าลูกค้าติดตามข่าวก็เป็นคดีความกันอยู่ ของเราให้เป็นป้ายแท้นะฮะ ถูกต้องตามกฎหมายขนส่งทุกอย่าง แล้วแต่ความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับตรงนี้ก็ สมาชิกของเราในครอบครัวแล้วก็ทำไว้สักหน่อยก็ดีนะครับ เป็นสิริมงคลสำหรับรถเรา วันนี้ก็ปล่อยกัน4คันเลยนะฮะสีเทาทั้งหมดเลย โชว์รูมเทอร์มินอลอีซูซุ สวยๆเลยวันนี้ รวมธีมสีเทาเลยนะฮะวันนี้ ก็แสดงความยินดีกับลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับ เดินทางปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยนะฮะ กับโชว์รูมเทอร์มินอลของเราสนใจรถโทรหาผมได้เลย 0814676289 เซลนบนะครับ